ไม้สวยเหมือนกันนะเนี่ย มีหน้าผาเล็กๆ มีทะเลจำลอง มีที่ดูพระอาทิตย์ตกดิน เป็นจุดกางเต็นท์ที่ดีเลยนะ สันคมมีดครับ สันคมมีดของหนองก้างปลาครับ ดูพระอาทิตย์ตกดิน ดูครับ ดูทางเท้านิดเดียวเอง หนองก้างปลา สวัสดีครับ phimairunner ครับผม วันนี้เกณฑ์ตัวเต็งๆ3คนนะครับ มา test trail วันนี้จะเป็นรอบเต็มนะครับ ระยะทางจากชาวบ้านบอกประมาณ 6 กิโล เดี๋ยวจะมา test จริงๆอ่ะมัน 6 กิโลจริงหรือเปล่านะครับ แต่พวกเราจะไม่ใช้เส้นทางที่เป็นเส้นทางในการสัญจรของรถนะครับ เราจะไปนี่ครับแนว trail เช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราเคยมาสำรวจเส้นทางแค่ 2 กิโล วันนี้จะ test เต็มรูปแบบของอ่างเก็บน้ำครับ ว่า 6 กิโลจริงไหม แล้วก็ความชันจะเป็นยังไง แล้วเราจะพักวิ่งได้กี่วัน <laughs> เดี๋ยวมาชมกันครับผมคลิปนี้ ไปกันครับผม ไปนุกตาม โอ้วันนี้ฟ้าสวยมาก นี่ครับ ขึ้นครับ มีขึ้นมีลงครับ ลง downhill running อันนี้ก็หาเส้นทางก่อนครับ trail นี่จะเป็นการวิ่งที่ใช้ heart rate สูงเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ค่อยได้ฝึกมาเนี่ย heart rate พุ่งปี๊ดเลย เป็นการสำรวจเวลาครับ จะไม่ค่อยทำเวลานะ จะเห็นบางจังหวะเราจะช้านะครับ นั่นคือเราเหนื่อย วิวด้านข้างเป็นอ่างเก็บน้ำครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นทุ่งนาครับของชาวบ้าน <laughs> มันลานกลางเต็นท์ได้ตั้งหลายที่แล้วเนี่ย ระวังต้นไม้ครับ ต้นไม้ทุกต้นมีหนาม นี่ครับได้เป็นช่องทางลงครับ โอ้ ตรงนี้วิวเหมือนเขาช้างเผือกเลย สันลงตรงนี้ ต้องระวังครับทรายเป็นทรายนะ ก็ใช่ครับทรายก็คือทราย ขึ้นครับมีขึ้นมีลงครับผม สนุกครับ พิมายมีสถานที่ซ้อมเทรล อีกหนึ่งที่ครับ ข้างๆเป็นอ่างครับ อ่างเก็บน้ำ300 เมตรเหนื่อยชิบหาย
มีคนเขามาทำอยู่นะ
บางช่วงก็จะมีเป็นลานโล่งครับ น่าจะเป็นทีมจักรยานแหละ เป็นลานโล่งครับ ตรงนี้ก็จะวิ่งผ่อนคลายขาหน่อย
ลงไปวะให้จะขึ้น
เน้นที่สูงครับ มาครับถึงจุด อีกจุดหนึ่งแล้วที่น่าจะมันเหลือเกิน
ใช่ไหม
<laughs>
ลงไปหัวเลย นั่นแหละหัว
เมื่อวานมาเหมือนไม่เจอทางนี้หรือเปล่า
ว่าที่มานี่เปล่า
เออเราขึ้นทางนี้ไง
ไปหนุนหัว
เราขึ้นข้างล่าง
ลงไปเลย
โหก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ ไม่ต้องวิ่งครับตรงนี้เดินได้ก็เดินครับ มันสูงครับ เรามีภาพจำจากเมื่อวานแล้วนะครับ โดนไปแล้ว2ท่านครับ ระดับอาจารย์กันทั้งนั้น เหงื่อโซกเลยครับเพื่อนๆยังไม่ถึงกิโลเลยเนี่ย
เหงื่อแตกเลย
นี่ครับดูคนนก ก็ลงมาครับนี่ครับเรามาจากนู้นข้างบนเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวหาช่องทางขึ้นครับ ไม่ชันหรอกใช้ท่าหมา ดูครับ
มาเก่ง
ได้อยู่
ได้มันมีขอจะขอตีนอยู่แล้ว มันเป็นรอยตีน
นี่ครับข้างบนครับที่เราจะขึ้นไป เดี๋ยวเรามาดูครับ สูงครับสูง นี่ครับ สุดยอดเลย ขึ้นครับ น่าจะ1 กิโลครับ ตอนนี้ น้องปั๊มเรามาจากตรงไหนเอ่ย
จาก
นู่นละเรามาโค้งนู้นเลย แล้วเราก็ไล่มาตามสันนะครับ สันใช่รถอุ้ยอ้ายไหมน่ะ
ใช่ใช่
กัก
โอ้ แต่27อะวะ อันนี้คือ1 กิโล
โอ้พระอาทิตย์ตกดินครับผม ไป ลุยครับ
เอาพี่เก่งมาดิ
พี่เก่งสวัสดีครับ <laughs> มา
โอ้
ถ่ายคลิปซ้อมวิ่งเทรลครับ ครับผม
เอาเต้นมาแม่นอนนี่เนี่ย เอาเต้นนอนนี่เนี่ย
เดาฮิวครับค่อยๆไปนะครับคุณนุก <laughs> คึกกันใหญ่ครับคึกกันใหญ่ ทางเรียบมีน้อยมากครับ ส่วนใหญ่จะขึ้นขึ้นลงลงครับ ทางเรียบเราก็มีแต่เราไม่ไปกันครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ ที่หนองก้างปลานะครับ มากางเต็นท์มาวิ่งนะครับเชิญชวนนะครับ วิ่งทางคอร์สก็มีครับทางเทรลก็มี ครบวงจรเลย แต่ต้องเตรียม เครื่องดื่มอาหารมาเองนะครับไม่มีจำหน่ายนะครับ โอ้เหมือนอยู่ หน้าผาริมหาดนะตรงเนี้ยมุมเนี้ย นี่ครับก็1 กิโล 400 เมตร นู่นครับรถขาวๆจอดอยู่นู่นนั่นคือจุดที่เราเริ่มต้นนะครับ
ใครว่าไม่เหนื่อย
วิ่งเทรลไม่มันต้องเหนื่อยดิวิ่งเทรล เป็นไงครับน้องปั๊ม
นึกว่าตัวเองวิ่งมา 5 โลแล้วเนี่ย
ไหน
<laughs> นี่เรายังมาได้เสี้ยวหนึ่งอยู่เลยนะครับเนี่ย
ไหน ไม่ขึ้นอีกแล้ว
ตรงนี้ครับ สันคมมีดครับ สันคมมีดของหนองก้างปลาครับดูพระอาทิตย์ตกดิน ดูครับดูทางเท้านิดเดียวเอง ใครมาก็ต้องระวังนะครับ ตกไปอันตรายนะครับตรงนี้สันคมมีดครับ ไม่มีใครเรียกหรอกผมตั้งชื่อเอง วิวสวยครับ
ไปแม่ จ้ะ
ก็ลงทางเดิมมาดูเฉยๆ
ทางเดิม เดี๋ยวให้ปั๊มตีลังกาลงให้ดูนะครับ
<laughs> ลงทางเดิมดีกว่าปั๊ม
นี่ครับปั๊มจะตีลังกาลงแล้วครับนี่ครับนะครับ
สวยครับสวย
สอยเขายิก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 เลยนะ
หนองก้างปลา เนี่ยตรงนี้ได้
เนี่ยน่ากลัวต้นไม้แบบนี้
ในเหงื่อ มันปีนไม่สูงนะแต่มันปีนบ่อย โอ้ ตรงนี้เหมือนอยู่ชลบุรีเลย วิว พระอาทิตย์ตกดินครับ พระอาทิตย์ตกดินครับผม แล้วก็เส้นทาง ที่เราจะมุ่งไป มาคนนก น้องหมาไปไหนแล้วเนี่ย ฝั่งนี้เป็น ที่ของไร่นานะครับของชาวบ้าน ส่วนฝั่งนี้จะเป็น อ่างเก็บน้ำครับ เบื้องหน้าของผมนู่นก็คือทิศตะวันตกครับผม แล้วก็คนพี่เลน3 คน มาวิ่ง อะไรกันก็ไม่รู้
วัว
พระอาทิตย์ตกครับ วิ่งพร้อมชมพระอาทิตย์ตก คนลุกบ๊ายบายหน่อย
ถ้าจะให้วิ่งต่อยิ่งเนื่องนี่คงยาก
ชีวิตครับมันโอ้โห มันต้องมีขึ้นมีลงครับ ระวังครับแถวนี้น้ำเยอะ เราน่าจะหาแบบแซนด์วิช มาปิกนิกกัน ตอนนี้พัก cool down ครับกิโลที่3นะครับผม
ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมง
ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมง เพจก็คือเหมือนเพจเดินเลยตอนนี้ <laughs> แต่พวกเราวิ่งนะครับ เป็นไงครับคนนุกมาครั้งแรก
ใจจะวาย
เหมือนเราไปลงสนามเทรลดีๆสนามหนึ่งเลยนะพี่ว่า
ใช่
นะคือรูทมันได้นะมันได้ผ่านประสบการณ์หลายอย่างมากเลย
เหมือนเลยแหละ
นู่นครับแล้วก็ลมมันเย็นไม่ร้อนนะ บางที่ที่เราไปวิ่งเทรลมามันร้อนนะครับ
มีลมตลอด
ตอนนี้ เวลา 15.57 เกือบ6 โมงเย็นครับ
757
17.57 ไปแล้วสมอง ขึ้นมาตรงสันครับ
ไปไม่ได้
ด้านข้างก็ จะเป็นเหวเล็กๆครับ เหวประมาณ15 เมตร ได้อยู่มั้ง15-20 เมตรได้อยู่
ลงไหม
ไม่ลงอ่ะ แล้วก็จะเป็นจุดรอยต่อที่มีดงต้นหนามครับ เรียกว่าดงต้นหนามเลย แล้วก็เดี๋ยวเรา วิ่งลงครับ ดินมันจะประมาณนี้ครับ เป็นดินที่ตักมาจากบ่อนะครับ ในช่วงที่ ลอกคลอง ต้นอันนี้ต้นอะไรเพื่อนๆคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
ขี้วัวก้อนเบลอเลยกลางทาง
ครับ แสงพระอาทิตย์ตกครับ โอ้โหโคตรฟินวันนี้ วิ่งเสร็จได้เบียร์คนละกระป๋องที่สุดยอดแล้ว นู่นครับ เห็นสีขาวๆไกลๆครับ นั่นคือจุดที่เราสตาร์ทครับ เราวิ่งเลาะมาครับ เลาะมาตามสัน มาจนถึงจุดเนี้ย3 กิโล 50โอ้โห ไม่รู้ว่าครึ่งทางหรือยัง นู่นครับเพราะมันต้องอ้อมไปอีกครับ
โค้ช เอาสัน นี่ดีกว่า
ไปเดี๋ยวไปกันต่อ
นี่
อะไรนะ
สวย
พระอาทิตย์ตกดินครับ พิมายสวยเหมือนกันนะเนี่ย มีหน้าผาเล็กๆ มีทะเลจำลอง มีที่ดูพระอาทิตย์ตกดิน เป็นจุดกางเต็นท์ที่ดีเลยนะครับ เหมือนลำตะคองเลยนะตรงนี้ ไปครับ รอบนี้ให้คนนุกนำทางนะครับ ด้านข้างครับก็จะเป็น เหวเล็กๆนะครับ ตกไปก็ได้เจ็บนะครับ ก็เวลามาซ้อมก็ระมัดระวังนะครับ ทีมงานยังไม่ได้กินน้ำกันสักแอะนะครับ คือบริเวณอากาศมันมีลม ก็เลย อากาศดีนะครับ แต่ heart rate ไม่ต้องพูดครับพุ่งปี๊ด น้ำ เจอเส้นทางดินทลายครับ ในโอกาสเหมือนเข้าถ้ำเลยตรงนี้อ่ะ ดูสมาชิก โอ้มันขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นทางนี้มันขึ้นง่ายกว่าตรงไหน
ต้องแสวงหาเนี่ยสุดเสียว
นี่ครับบุกเบิกเส้นทาง วิ่งทุกวันจนจำไม่ได้ ให้มาซ้ำอีกรอบก็คงไม่ได้วิ่งทางเดิมละ เย็นครับเย็นเย็นมีลมมีลม
เออเย็น เย็นจริง เย็นจนหน้าแดงหมดเลย
เส้นทางก็สวยครับ มาถึงทางขาดแล้ว ชิบหายแล้ว ออมนู่น ใช่ใช่ ตรงนี้ดินน้ำมันเซาะ ไปที่ตกดินครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น ทางเลียบทุ่งครับโหสวยสวยมาก ครับ เป็นสันคมมีดอีกฝั่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามกันเราวิ่งมาจากตรงนู้นละ ตรงนู้นนะ ตรงนี้ผมมองจากพื้นครับ ไม่สามารถมองกล้องได้นะครับ หวาดเสียวนะครับตรงนี้หวาดเสียวมาก เดินทางจนมาถึงเกือบ ต้นทางครับทางที่ไว้เข้านะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ 4.65 กิโลเมตรนะครับ เวลาไม่ดีหรอกเพราะมันเป็นสนามเทรลอะนะ สนามเทรลมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา วิ่งกันต่อน่าจะเป็นทางคันที่ละ ก็จะขึ้นทางถนนนะครับ นู่นครับก็จะเป็นถนนที่เราจะมาลองกันวันเสาร์นะครับ ได้เหนื่อย มาทางที่เราถนัดแล้ว <laughs> ไปหยอกๆครับกับคนทุก เราก็วิ่งมาถึงปากทางเข้าด้านขวามือนะครับ ก็กิโลที่5กิโล 5.6 รถเราก็อยู่อีกประมาณเกือบ1กิโลนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศช่วง 18:20 น.โคตรสวยเลย แล้วก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ แต่เหงื่อเต็มตัวเลยตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น หินนะครับหินอัด พระอาทิตย์ตกดินครับ ขาเริ่มเตะยอดหญ้าแล้วตอนนี้
ไม่สอนมุดเลย
ขาสั่นหมดแล้ว เราไม่ได้วิ่งเทรลกันมานาน ต่อให้มีประสบการณ์แต่เราพักก็เหมือนเริ่มใหม่อยู่ดีนะครับ
ไม่ค่อยได้วิ่งด้วยกัน ส่วนมากก็จะ
นู่นครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยนะครับผม
แข่งเลย
ก็ถือว่าเป็นสนามที่เราจะได้ซ้อมก่อนวิ่งเทรลจริงนะครับ ขอตั้งชื่อเนินตรงนี้ว่าทางกลับบ้านครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะเหมือนกันนะครับคิดถึงบ้านแล้ว
ต้องกินสเต็กสักหน่อยแล้วสเต็กร้านไหนอร่อยวะ
สเต็กร้านไหนอร่อยเนาะ
โจครับโจ
ไม่ได้ยินครับ
โจสเต็กครับ
<laughs> เสียงอ่อย ก็จะกลับไปถึงจุดที่เราสตาร์ทนะครับ วิ่งเอาจนแสงหมดเลย ขอขึ้นเนินสักหน่อยครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันที่เนินนี้นะครับผม กับพระอาทิตย์ตก